ชีวิตหนูตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วค่ะ ทอง รถสองคัน แล้วก็เงินในบัญชีไม่มีเหลือแล้วนะคะ แถมไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีคนรับ ไม่มีใครอยากคบหนู ไม่มีใครอยากคุยกับหนู อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะคะ เป็นเรื่องจริง ตอนนี้หนูไม่มีพื้นที่ในสังคมให้หนูยืนแล้วค่ะ นะคะ หนูรู้ค่ะว่าหนูผิดนะคะ หนูก็กราบขอโทษแล้วก็ขออภัยนะ จะมีใครบ้างไหมที่สงสารแล้วก็เมตตาผู้หญิงคนนี้ ให้โอกาสผู้หญิงคนนี้ได้กลับมายืนในสังคมอีกครั้ง ตอนนี้นะคะ หนูขายไปหมดทุกอย่างแล้วค่ะ ตู้เย็นโทรทัศน์พัดลม หนูขายไปหมดแล้ว ไม่มีอะไรเหลือแล้วค่ะ ไม่ใช่คอนเทนต์นะคะ สามารถมาดูได้นะ หนูขอโอกาสขอให้ผู้หญิงคนนี้ เด็กตาดำๆคนนี้ ได้มีโอกาสยืนในพื้นที่สังคมอีกครั้งได้ไหมคะ ขอโอกาสนะคะ ช่วยซื้อของ ช่วยรับหนูเข้าทำงานหน่อยได้ไหมคะ ขอโอกาสอีกครั้งนะ แล้วก็จะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วนะคะ หนูไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆ เพื่อนหนูก็ไม่มีแล้ว คนรอบข้างหนูก็ไม่มีแล้วนะคะ หนูไม่มีอะไรเหลือเลยตอนนี้ เสื้อผ้าหนูก็เอาไปขายหมดแล้วนะคะ รองทุ่งรองเท้าอะไรกระเป๋าหนูก็ขายจนหมดแล้วนะ แม้กระทั่งค่าน้ำค่าไฟตอนนี้ก็ยังไม่มีจ่ายเลยนะคะ หนูรู้ค่ะว่าหนูผิด แต่หนูขอโอกาส แล้วก็ขอกลับตัวได้ไหมคะ ตอนนี้แบบไม่มีเงินใช้เลยอ่ะ ให้พวกพี่ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยได้ไหมคะ ให้โอกาสหนูอีกครั้งนะ หนูจะไม่กลับไปเป็นอย่างนั้นอีกแล้วค่ะ ไม่ขอให้ช่วยบริจาคเงินนะคะ แต่ขอให้ช่วยซื้อของที่หนูขายแค่นั้นเองค่ะ ให้หนูได้มีโอกาสยืนในพื้นที่สังคมอีกครั้งหนึ่ง หรือไม่ก็รับหนูไปทำงานก็ได้นะคะ ให้หนูได้มีโอกาสตรงนั้นอีกครั้งหนึ่งนะ หนูกราบและหนูขอร้องแหละนะคะ เพราะหนูก็ขายหมดแล้ว หนูไม่มีอะไรเหลือแล้วนะคะ คนรอบข้างก็ไม่มีใครเหลือแล้วนะ จะมีใครบ้างไหมที่ให้โอกาส จะมีใครบ้างไหมที่แบบ ให้โอกาสหนูอีกสักครั้ง แล้วหนูจะไม่ทำแบบนั้นอีก ไม่ขอให้ช่วยบริจาคเงินนะคะ แต่ขอให้ซื้อของ นะคะ ขอให้อุดหนุนหนู นะ เพราะว่าตอนนี้ค่าน้ำค่าไฟก็ไม่มีเหลือแล้ว รู้ค่ะว่าทำผิดนะคะ รู้ว่าทำผิดนะ แต่ก็ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง ให้ผู้หญิงตาดำๆ ให้คนที่หลงผิดคนนี้ที่ทำอะไรไปโดยที่ไม่คิดเนี่ย ให้กลับมายืนในพื้นที่สังคมอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ถ้าพวกพี่จะเมตตาและกรุณานะ เพราะว่าหนูไม่เหลือใครแล้วหนูก็ยังติดตังที่ร้านค้าเนี่ยไว้อีก สี่พัน บาทนะคะ ก็ยังไม่ได้ใช้เลย ยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ หนูแบบ ตอนนี้หนูเจอทางตันมาก หนูไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับหนู ไม่มีใครรับหนูเลยนะคะ หนูสัญญาค่ะ ถ้าพวกพี่ให้โอกาสหนู หนูจะกลับตัวเป็นคนดี แล้วก็จะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วนะคะ ถ้าพวกพี่ให้โอกาสนะ ขอให้ผู้หญิง เด็กตาดำๆคนนี้ได้มีโอกาสยืนในพื้นที่สังคมอีกครั้งนะคะ ขอโอกาสนะ อุดหนุนคนละบาทสองบาทก็ยังดีค่ะ หนูจะได้มีลมหายใจ แล้วก็จะได้มีแรงสู้ต่อไป แต่ถ้าพวกพี่ไม่ช่วยหนู หนูก็ไม่รู้หนูจะไปพึ่งใครแล้ว หนูก็อยากขอโอกาสแล้วก็ขอ